ทุกคนฮะ ผมมีอะไรจะบอก คือผมอะโดนเพื่อนทิ้งตายมาหลายรอบ แล้วดูนี่ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดู เอากดผิดกดผิดแป๊บนึงแป๊บนึง ผมจะเอาอะไรให้ดูนะครับ ทุกคนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น คือผมตาย ดูนี่ ดูตอนนี้ ดูอะไร นี่ ดูตอนนี้ ดูตอนนี้เลย งัดปุ่มน้ำหอม ตุย แม้ผมบอกแล้ว ผมโดนเพื่อนแกล้ง เราเรียกว่าแกล้งนั่นแหละ โดนเพื่อนแล่แกล้ง แล้วผมตอนนี้ผมก็ยอมรับไม่ได้ คือผมยอมไม่ได้จริงๆ คราวนี้จะมาลองเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็เพราะดูดิ ตาเนี้ยมันจะชนะเปล่า คือผมเล่นทีไรแพ้ทุกตา ไม่มีทางที่ตอนนี้ไม่มีทางที่จะชนะเลย ผมตายไปแล้ว ผมอยากตายคนนี้ ตอนนี้ อยากรู้เหรอที่ผมจะ นั่นแหละ มันเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ผมไม่ชนะ ไม่สำเร็จเลย เออนั่นแหละไม่สำเร็จแน่ เอออะไรเยอะไปหมดก็เลยพูดผิด ขอโทษ แล้วก็ไม่ทันเลือดเลย ก็น่าจะอธิบาย มาคราวนี้ในด่านนี้ขวัญว่าน่าจะได้จูบสักที ผมไม่หรอก ผมจะไปฮัท ท้าหาทายเนี่ย หันอยากรู้ว่ามันจะขนาดไหน ผมจะพับไม้ตอนนี้เลยนี่นี่นี่ผมชี้ให้ดู นั่นไง <laughs> วันนี้เราจะได้เจอว่าพิกาพิกาหมอตำแย หมอตำแย แล้วไม่ใช่บล็อกด้วย ถึงมาทำอะไรแหลม ฮัลโหล หาฉันหาฉัน หาดิ ตอนนี้น่าจะไม่ตายเหมือน เหมือนอีกนะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ตาย ฮะมันจะเอาใคร ฮะจะเอาเราเหรอ คือบอกเลยว่าผมตายตลอด ไม่มีทางที่จะไม่ตาย หรือไม่ตาย ผมบินก่อนถ้าบินมันจะดีสุดครับ เพราะบินมันจะดีสุดสำหรับการมาก่อนเลย ลองดูตามมาตามมาตามมา มาดิมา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 เอาเอา ผมก็ ผมก็โดนคนแรกตลอด ผมก็โดนคนแรกตลอด ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่โดนคนแรกนะเดี๋ยวนะ ถ่ายคลิปที่ไรแหละทุกทีเลย นั่นไงมันเตรียมบินมันจะบินมันจะบินบินก็ไปบินก็บินมา ยิงตูด ไปจูบที่เดิม เนี่ยมีไหมแกยิงไม่ได้อีกต่อไป แกอยากบินก็บินมาสิ ไม่กลัวแกหรอก มาดิ อยากมาก็มา มา มาสิ มาไม่คิดว่าจะไล่คนอื่นมาเหรอ ฉันเริ่มตามไม่ไหวแล้วนะอย่าแก มันมาละไปละไปแล้วไม่รอ แล้วไปเอาแพทริเซียไปอย่ามาเอาเรา
Three,
เฮ้ย
two, one.
ตัวสำเร็จ หายตัวสำเร็จหายตัวสำเร็จ หาย หายตัวหายตัวอย่ามาฉันก็มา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  มาฉันจะอยู่ตรงนี้ อย่ามาเปล่า อย่ามาเปล่า เอ๊ะ ไม่อยู่นั่นแล้ว ที่นี่เถื่อนมาก อย่าเข้ามาอย่าไปไกลๆแก skin หรูกว่าฉันอีกฉัน skin ระดับ A ไม่ได้ skin ระดับ S ฉัน skin ระดับ A เข้าใจไหมไม่คิดว่าจะไล่คนอื่นหน่อยเหรอ เฮ้จะตายจะตายอีกแล้วจะตายอีกแล้วอย่าอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาอย่ามาใครให้มัดไม่ให้มัดไม่ให้มัดอย่าอย่าอย่านะอย่าอย่า อย่ามามัดฉันอย่ามัดฉันอย่าอย่าอย่าฉันไม่ใช่หมา ฉันไม่ได้หมัดมัดฉันไม่ได้หมัดมัด พี่คิดไม่คิดว่าจะไล่คนอื่นเลยเหรอมันไล่ฉันฉันไม่เนี่ย ทำอะไรให้ทำอะไรมึง อยากมาเข้ามา ไม่กลัวมึงละไม่กลัว ฮะอยากมาเข้ามาดิ อยากมาเข้ามาเอา เอา อะไรวะ จูไปแค่ห้านาทีเอง ขอเออแป๊บนึงนะครับมาคราวนี้ผมจะได้ออกก่อนที่เขาอันนี้หรือเปล่า ผมจะได้ออกหรือเปล่า แล้วผมก็ติดเอออะไรก็ไม่รู้ โจรโจรเหี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไล่ใครนี่นะ ทุกคนคิดว่าตานี้จะชนะไหม นั่นไงมันว้ามาแล้วมัน มันหายตัวเข้ามามุนพุ่นมาเข้าหลังเราแล้ว เออเอาไฟฉายไปส่องหน้ามันเลยโจรเออดีดีเอออย่าอย่าอย่า ถ้ามันเห็นเราคือมันพูด <laughs> นั่นมัน นั่นมันอะไรน่ะ โจร โจรทำเหี้ยอะไรเนี่ย โจรทำโอ้โหคอนเสิร์ตโจรทำคอนเสิร์ตแนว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 ผมไม่มีท่าเต้นเลยมีแต่ท่าชี้นะท่าชี้นะ ก็มาดิมึงมาเปล่าล่ะก็มาสิวะ ก็มาสิฉันมีดกมีวนดนตรีมาสิฉันฉันมีคอนเสิร์ตมาก็มาอย่ามาก็มา ส่งอีกาไปไปละ เดินแบบเดินไม่ถูก เดินแบบเดินไม่ถูก ชนะสักทีทุกคนตบมือตบมือ ในที่สุดก็พอสักที จูบจะหางไหม้มาหมดแล้ว คลิปมันก็สั้นมาก สำหรับคลิปนี้ต้อง กดกดติดตามกด กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับที่ไปก่อนละบ๊ายบาย